รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
One Young World! To One Young World 2015.
Chair and the elders, and one of our amazing councillors, Kofi Annan.
Councillor Professor Muhammad Yunus.
ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมได้ชมผ่านไปนั้นก็คือพิธีเปิดการประชุมผู้นำเยาวชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีเยาวชนจากทั่วโลกถึง 196 ประเทศเข้ามาร่วมประชุมนะครับ นั่นก็คืองาน One Young World 2015 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับ และน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับที่ประเทศไทยโดยกรุงเทพมหานครได้เป็นเจ้าภาพ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของทวีปเอเชียนะครับ One Young World ถือเป็นเวทีสำหรับผู้นำรุ่นใหม่นะครับ ที่จะมาร่วมกันนำเสนอและแสดงความคิดเห็นในประเด็นปัญหาต่างๆ ที่สังคมโลกกำลังเผชิญอยู่นะครับ ซึ่งในวาระที่กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับ ก็ได้คัดสรรเยาวชนไทยจากทั่วประเทศกว่า 1,000 คน เพื่อที่จะคัดเลือกให้เหลือ 100 คนที่จะได้มาเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ และนอกจากนั้นนะครับ กลุ่มผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศไทย ก็จะได้เข้าร่วมค่ายพัฒนาศักยภาพสู่การเป็นผู้นำรุ่นใหม่ ซึ่งจะได้รับการฝึกอบรมจากผู้เชี่ยวชาญและผู้มีประสบการณ์ในด้านประกอบการเพื่อสังคมนะครับ ทั้งนี้เพื่อจะได้ร่วมกันวางแผนธุรกิจแก้ไขปัญหาสังคมตามที่แต่ละคนถนัดและสนใจนะครับ และโครงการที่น่าสนใจก็จะได้รับทุนสนับสนุน เพื่อที่จะนำไปขับเคลื่อนและพัฒนาแผนธุรกิจให้เป็นรูปธรรม ซึ่งจะนำไปสู่การช่วยเยียวยาแก้ไขปัญหาสังคมในลำดับต่อไปนะครับ แนวคิดในการนำเสนอธุรกิจที่เรียกว่าการประกอบการเพื่อสังคมของเยาวชนไทยรุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร และพวกเขาจะได้รับอะไรบ้างจากงาน One Young World ครั้งนี้ ติดตามได้ในคนค้นคนคืนวันนี้ครับ
สำหรับในค่ายกิจกรรมผู้นำรุ่นใหม่เพื่อสังคมนะครับ นอกจากที่ตัวแทนเยาวชนไทยทั้ง 100 คนนะครับจะได้เข้าร่วมรับการอบรม ก็ยังได้ร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ โดยที่ทางคณะผู้จัดกิจกรรมก็ได้กำหนดให้แต่ละคนเลือกหัวข้อที่ตัวเองถนัดและสนใจ 1 ใน 4 หัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือการศึกษา ความยากจน สิ่งแวดล้อมและสุขภาพนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้รวมกลุ่มกันตามหัวข้อที่สนใจ เพื่อริเริ่มพัฒนาเขียนแผนธุรกิจเพื่อแก้ไขปัญหาสังคมนะครับ จนผ่านการคัดสรรให้เหลือ 12 กลุ่ม 12 แผนธุรกิจ ในวันนี้นะครับก็จะมีการนำเสนอผลงานของ 12 ทีมสุดท้ายต่อคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ เพื่อจะคัดเลือกให้เหลือเพียง 4 ทีมสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ตอนนี้น้องๆแต่ละคนก็เดินทางมาแล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นนำเสนอผลงานนะครับ
หลักๆของเราชื่อโครงการว่าอร่อยหอครับเราอยากที่จะทำเป็นโครงการที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตคนจนในชุมชนเมือง โดยใช้ตัวรถเข็นขายอาหารเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่สร้างอาชีพและก็สร้างรายได้ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นได้
ครับ
อร่อยเหาะจะพาคนยากจนเหาะข้ามกำแพงยากจน
อันนี้โปรเจกต์ของทีมนี่คืออะไรครับ
Travel การท่องเที่ยวจะทำให้สังคมดีขึ้น เราจะเอาการท่องเที่ยวมาจับกับการพัฒนาชุมชนค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายที่จะทำให้การท่องเที่ยวทำให้ชุมชนยั่งยืนก็คือต้องชุมชนมีความรู้สึกเป็นเจ้าของในสถานที่นั้น แล้วก็ภูมิใจที่จะนำเสนอสิ่งที่มีอยู่แล้วในสังคมของเขา
โครงการเราชื่อว่า Goodie Truck เริ่มมาจากไอเดียของรถพุ่มพวงอะค่ะที่เอาสินค้าเข้าไปจำหน่ายในชุมชน เราก็เลยมองว่าเราสามารถที่จะไปเอาสินค้าที่มีคุณภาพราคาถูกจากผู้ผลิตโดยตรงเข้าไปในชุมชนได้ค่ะแล้วเราขายในราคาถูกกว่าตลาดมาก
ก็คือเราได้เห็นถึงปัญหาที่คนไทยไม่รู้จักการแยกขยะนะคะ แล้วก็ไม่เห็นค่าของขยะ เราก็เลยได้เห็นโอกาสก็คือซาเล้งที่มีอยู่แล้วในประเทศไทย ซึ่งเราก็เป็นตัวเชื่อมโยงของซาเล้งกับครัวเรือนเพราะว่าซาเล้งเนี่ยเขาเห็นคุณค่าของขยะด้วย แล้วก็มีความรู้ในการแยกขยะด้วย
เราทำการรีไซเคิลขยะที่อยู่ริมหาดค่ะ โดยการที่เอาแผ่นพื้นของรองเท้าขยะที่ไม่รับซื้อเนี่ยนำกลับมารีไซเคิลใหม่คืนชีวิตให้มันอีกครั้งกลายเป็นรองเท้าขึ้นมาอีกครั้งวันนี้จะลองเอามานำเสนอดู
นะครับบอกว่าจะมี product มาแล้วอยู่ไหนแล้วครับ
เราจะเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวต้องตามดูนะ
รถเข็นอร่อยเหาะสิ่งที่ให้ได้นะคะ คือเขาสามารถเอาคันเก่ามาแลกเป็นคันใหม่ได้ หรือคนที่ไม่มีอาชีพสามารถมาเริ่มอาชีพได้ ด้วยการผ่อนจ่ายขั้นต่ำต่อวันเพียง 100 บาทเท่านั้น
เกมคอนดอมไนท์เนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการที่จะรณรงค์ให้มีการซื้อการใช้ถุงยางนะฮะให้กล้าซื้อกล้าใช้ถุงยางในกลุ่มเยาวชน และคนไทยทุกคนสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ให้แก่เยาวชนครับ
เราอยากผลิตของเล่นมอนเตสซอรี่ในราคาถูกเพื่อเป้าหมายของเราคือกระจายการเรียนการสอนแบบนี้ไปให้ไกลขึ้นเราคิดว่าการที่เด็กสามารถเข้าถึงมอนเตสซอรี่ได้มากขึ้นเนี่ยทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้ครับ
เราจะสร้าง ecosystem ที่ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมกัน นักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวชุมชนผ่านการท่องเที่ยวชุมชนที่เราออกแบบขึ้น
เราจะทำรองเท้าค่ะเพื่อลดขยะแล้วก็แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม
รองเท้าที่หนูใส่อยู่ขณะนี้นะคะลองใส่ไปแล้วเนี่ยเดินสบายมากเลยค่ะเดี๋ยวจะเดินลงมาให้ดูนะคะ
หลักเกณฑ์การพิจารณาให้เหลือเพียง 4 ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยมีเกณฑ์การตัดสินอย่างไรครับ
สำหรับพี่เนี่ยที่ให้ความสำคัญกับประเด็นทางสังคมเป็นอันดับแรกนะคะคุณแก้ปัญหาอะไรนะคะปัญหานั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาของ ประชากรหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยที่ รุนแรงมากน้อยแค่ไหนเร่งด่วนมากน้อยแค่ไหน อันที่สองก็คือ แนวคิดในการแก้ไขปัญหาเนี่ย ชัดเจนแค่ไหนมันทำได้จริงหรือเปล่า เขาคิดถึงพันธมิตรที่จะเข้ามาร่วมไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินเรื่องเดียวคือพันธมิตรที่มาร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะพันธมิตรที่เข้ามาเติมเรื่องทรัพยากรในที่นี้ก็คือเรื่องทักษะเรื่องเงินเรื่องวิธีการในการแก้ปัญหาอันที่สามคือ พันธมิตรแล้วก็ทีมงานที่มีความมุ่งมั่นจริงๆก็คือกัดไม่ปล่อย นะคะเพราะว่าประเด็นปัญหาทางสังคมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แก้ไขได้โดยข้ามคืน นะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยความมุ่งมั่นของคนทำซึ่งมันจะสะท้อนให้เห็นว่าคุณอยากเห็นมันเปลี่ยนจริงๆคุณทนไม่ได้ที่เห็นปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มันสะท้อนออกมา
เราไม่ได้มา pitch อย่างเดียวแต่เรามานำเสนอ business plan ที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆ
จากความตั้งใจที่อยากจะทำกระบวนการนี้เพื่อจะพัฒนา ความคิดแล้วก็ทักษะของผู้นำรุ่นใหม่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเวทีตรงนี้แม้ว่ายังไม่ถึงรอบ4ทีมสุดท้ายเนี่ยเห็นอะไรอย่างไรบ้างครับ
โอ้โหเขาพัฒนามาเยอะมากนะคะขณะเป็นเวลาที่เราเห็นเขาครั้งแรกเมื่อไม่ถึง2 เดือนที่แล้วจนถึงเวลานี้ เขาพัฒนาเยอะมากทั้งกระบวนการความคิดทั้งการลงไปทำ research ไปเจอคนจริงคือจะเห็นว่าแต่ละทีมเนี่ยไม่ได้นั่งเทียนเขียนนะไม่ได้นั่งทำคืออ่านจากเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตแต่เขาลงไปดูหลายๆทีมลงไปที่ท้องที่ไปทำจริงคำถามบางคำถามที่เราถามเพื่อตั้งใจจะถามเอาถ้าคุณทำอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ก็ได้มีคนทำแข่งกับคุณอะแล้วธุรกิจคุณอาจจะเจ๊งก็ได้แต่เขาพลิกกลับมาตอบอีกมุมนึงเลยว่า อ้าวแสดงว่าสิ่งที่เขาทำมัน work มีคนทำแข่ง
ครับ
แสดงว่าความคิดของเขาอ่ะมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จและมันดีต่อสังคม เพราะฉะนั้นใครจะเข้ามาทำกี่คนเขาไม่ได้แคร์เลยเขาไม่ได้สนใจเลย
ครับ
อันเนี้ยคือความคิดอ่ะหมายถึงว่าความคิดของเขาอ่ะคือเขาคิดเพื่อสังคมจริงๆเขาไม่ได้คิดเพื่อธุรกิจ
หลังจากเสร็จสิ้นการนำเสนอแผนงานทั้ง 12 กลุ่ม 12 แนวคิดนะครับ ก็สร้างความหนักใจให้กับคณะกรรมการเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าแต่ละทีมนั้นก็มีแนวคิดที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ที่สุดแล้วก็สามารถตัดสินให้เหลือเพียง 4 ทีมสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ทีม Travel ทีมไทยดี ทีมอร่อยเหาะ และทีม Goody Truck นะครับ หลังจากนี้ทั้ง 4 ทีมนะครับก็จะได้มีเวลากลับไปพัฒนาแผนงานนะครับ รวมถึงเตรียมความพร้อมก่อนที่จะขึ้นนำเสนอบนเวที One Young World Summit 2015 ในโอกาสต่อไปครับ